สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่มีคุณภาพสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์ อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกันสังคมพร้อมเดินหน้าปฏิรูประบบบำนาญชราภาพกองทุนประกันสังคม สร้างเสถียรภาพและความยั่งยืนให้กับบำนาญชราภาพเพื่อผู้ประกันตน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจและที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันต่อเนื่อง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ซึ่งยืนยันชัดเจนสามข้อจากเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมที่จะมีการปรับแก้ไขกฎหมายประกันสังคมเสนอแนะแนวทางแก้ไขเชิงนโยบายให้กับสำนักงานประกันสังคมปรับเพิ่มหรือยกเลิกเพดานค่าจ้างสูงสุด ปรับเพิ่มอัตราเงินสมทบรวมทั้งขยายอายุเกิดสิทธิ์รับบำนาญชราภาพอย่างค่อยเป็นค่อยไป สำหรับความคืบหน้าในส่วนการแก้ไขกฎหมาย ได้แบ่งเป็นสามข้อดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งสำหรับการปรับเพิ่มเพดานค่าจ้างในลำดับแรกสำนักงานประกันสังคมได้เสนอการปรับเพดานค่าจ้างเป็น สองหมื่น บาทซึ่งจากเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพื่อความยั่งยืนของกองทุนประกันสังคมและสิทธิประโยชน์เงินกองทุนทดแทนกรณีต่างๆซึ่งได้แก่ เจ็บป่วยชราภาพว่างงานคลอดบุตรทุพพลภาพและเสียชีวิตให้แก่ผู้ประกันตนทั้งนี้ชะลอการดำเนินการไว้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ข้อที่สองสำหรับการขยายอายุ เกิดสิทธิ์รับบำนาญชราภาพขั้นต่ำสำนักงานประกันสังคม ได้เสนอให้มีการปรับแก้พรบประกันสังคมฉบับที่ห้าขยายจากอายุ ห้าสิบห้า ปี เป็น หกสิบ ปีบริบูรณ์โดยผ่านการทำประชาพิจารณ์แล้ว ซึ่งการดำเนินการจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้ประกันสังคมปัจจุบันที่ใกล้เกษียณหรือผู้ประกันตนปัจจุบันที่ใกล้เกษียณไม่ได้รับผลกระทบ และข้อที่สามข้อสุดท้าย สำหรับกรณีปรับเพิ่มอัตราเงินสมทบสำนักงานประกันสังคมยังไม่ได้เสนอปรับแก้ไข ในพรบประกันสังคมฉบับที่ห้า โดยสำนักงานประกันสังคมเป็นนโยบายที่ควรดำเนินการในระดับประเทศผ่านคณะกรรมการนโยบายแห่งชาติที่กำลังจะตั้งขึ้นเพื่อให้นโยบายการจัดเก็บเงินสมทบเป็นไปได้อย่างสอดคล้อง กันในภาพรวมของประเทศ ซึ่งสำหรับการแก้ไข สามข้อนี้จะต้องมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ต่อไป หากมีข่าวที่อัปเดตทางช่องคุยสาระข่าวจริงจะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันอย่าลืมนะครับกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างกดรูปกระดิ่งกด subscribe ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม